ผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกินเยอะกินแล้วมันอืดอืดแล้วก็ระบบย่อยมันจะย่อยได้ยากมากเราต้องนั่งพักเมื่อเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแต่รู้สึกว่าร่างกายของเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะย่ำแย่ผมทานพัดเนี่ยประมาณอาทิตย์นึงก็รู้สึกว่าดีขึ้น ปัจจุบันอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปครับท้องผูกแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกินเยอะกินแล้วมันอืดอืดแล้วก็ระบบย่อยมันจะย่อยได้ยากมากเราต้องนั่งพักเมื่อเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกว่ามันจะย่อยการกินคือความสุขอย่างหนึ่งของผมอะชอบพวกหมูกระทะเมื่อก่อนผมกินอาทิตย์ละครั้งหนึ่งสองครั้งเนี่ยเราไม่ชอบออกกำลังกายผมคิดว่าผมทำงานผมก็ออกกำลังกายอยู่แล้วเราไม่เคยไปตรวจเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรแต่รู้สึกว่าร่างกายของเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะย่ำแย่ เออผมดูรีวิวพัดเนี่ยผมดูโฆษณาหลายรอบมากกว่าผมจะตัดสินใจซื้อกินผมทานผลิตภัณฑ์ลิพัทเนี่ยตอนเช้าผมทานหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดประมาณอาทิตย์นึงก็รู้สึกว่าดีขึ้นมันก็รู้สึกว่าโล่งนะมันก็ช่วยให้เราแบบท้องไม่อืดย่อยได้ง่ายก็อยากลองให้เปิดใจลิพัทที่ผมกินมามันดีจริง